ได้เสียทิ้งกันแล้วมาว่าใครจะน็อกใคร อ้าว โอ้เดี๋ยวนั้นก็คุ้มแล้วครับเนี่ย อ้าวล็อกแล้วอ้าวต่อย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  หยุดอ้าว อ้าวไม่ซ้ำไม่ซ้ำ อ่า อ้าวใครน็อกใคร อ้าวโอ้ย เอาต่อย ต่อยเอา เอาบวกแล้วปัดไปที่สองมา ปัดได้แล้วมาของได้แล้วสมอไทยเลยเอาเข้ามา เอาไทยไปต่อยแล้วมาเอาแล้วโอ้ย แตกแล้วมาแตกแล้ว โอ้ดีแล้วแตกแล้วเอาเอามาไทยไทยเข้ามาโอ้ยแย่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  เริ่มมีแผลแตกเข้ามาแตกแล้วไทยเอามาต่อยไทย ไทยเข้ามาที่ไทยที่เอา โอ้โห มาเลย คุณยงนั่งไว้ที่แล้วไอ้นี่ เอามาไอ้นี่เลือดกบแล้วครับโอ้ย โอ้ยได้เลือดมาได้เลือดแล้วโอ้ยแตกแล้วเอาเอาไอ้เอา โอ้ยโอ้ย เฮ้ย สาว เอ้ยหายแตก มา